วิ่งไปไหนวะวิ่งไปไหน ไปไหนกัน พักแรงก่อนพักแรงพักแรงพักแรงโอเค ตอนนี้หมู่บ้านใหญ่อยู่ตรงนี้นะตรงนี้มีที่นาแสดงว่าต้องมีบ้านคนอยู่ เราต้องสร้างผมจะสร้าง ไม่สร้างอะเดี๋ยวเพิ่งสร้างยังไม่ถึงเวลา
Yes.
มาละเพลงนี้ชอบมาก กระตุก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 
Let's cause some trouble.
โอโทโมะเจ้าเป็นผู้ชายเจ้าต้องเสียสละให้สตรีนะ
Yes, my serpent.
ไม่งั้นเขาจะไม่หิวให้ มาโอเค ตึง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  โอเคลุย ชินจ้าอยู่โอโทโมะอยู่เคนจิอยู่ไอ้อ้วนนี่ก็อยู่โอเคทุกคนอยู่ครบนะฮีโร่ทุกคนอยู่ครบ แป๊บนึงนะแป๊บนึง มันมันกระตุกเหลือเกิน โอเค มันกระตุกเหมือนเดิมนะโอเคยังไม่มันโอเคก็ดีขึ้นนะดีขึ้น เอาเฮ้ย เจอเจอเจอแขกครับเจอแขกเดี๋ยวเกชาจะไปไหน
Obey,
ขามัน ขามันขามันอู้ อู้ขามันเลยอู้ มันมัน เอาเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออหลับไปครับ เอาจะเอาเลย เอาเลยครับเอาใช่ไหมได้อือ เอานักดาบสั่งสอนหน่อยสิว่านักดาบแห่งเซอร์เพนนี้เขาเมฟยังไงนะ
Yes.
เฮ้ยอะไรเห็นคน
Cut them down.
เอาสอยครับอย่างนี้ต้องสอยอย่างนี้ต้องสอย เดี๋ยวอัพอะไรดีนี่อัพนี่ดีกว่า โอเคเกชาเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะ เอาเลยครับเอาเลยครับ เอาเลยครับเกชาสั่งสอนหน่อยทีไปหนึ่งทีครับ โอ้ มาทีแขนหลุดเลยทีเดียว
I obey.
โอเค เดี๋ยวเราอ้อมมาตรงนี้เลยนะ
Yes.
อ้อมตีจากด้านหลังนะ
Mm-hmm. Yes.
ไปทางนี้ไปทางนี้ วิ่งไม่ได้เหรอเป็นไรอะทำไมยิ่งวิ่งไม่ได้ มันต้องวิ่งได้เซ
All right.
วิ่งเอาไม่วิ่งเว้ย ใครพลังหมดเอาไอ้ไอ้อ้วนนี่พลังหมดโอ้
Yes, my lord.
Yes,
จะเอาเหรอ มาโจมตีใช่ไหมได้นี่อ่าอ่าหลับ
Crush them.
โอ้โห
you, my lord.
อย่างนี้ต้องอย่างนี้เลยครับอย่างนี้เลยครับ
I obey.
เกชาไปฮิวครับไปฮิวฮิวโลดฮิว อืมมีป้อมเล็กๆอยู่แถวนี้เราต้องจัดการให้หมดครับอย่าให้เหลืออย่าให้เหลืออันนี้วิ่งผ่านฐานมาเฉยเลยเว้ย เอาเอาเอาโอ้เอาโอ้อู้ล่วงแล้ว bandit ไอ้กัดไอ้ตัวนี้อ่อนกับ bandit ครับ อันนี้ก็ให้มาวิ่งวิ่งเร็ววิ่งไกลขึ้นอันนี้ก็ม้า ม้าถีบใช้แรงน้อยลงอันนี้เกชาเลือดเยอะขึ้นโอเค เกชาเลือดยิ่งน้อยๆอยู่ เอเซนฮอสม็อกโอเคเอางี้เลยกัน ให้ชาวบ้านให้ชาวบ้านจับม้าได้ไวขึ้นนะ ยังมีเหรอโอ้หอคอย อะไรนักหนาเนี่ยโอ้ ไป นักดาบ ไปดิ ไปเลย เอาเอามาอีกแล้วมาอีกแล้ว อืออือลุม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 เอาลุมลุมลุม อืมอืมเอาไป เอาตรงนี้ตรงนี้ไม่ต้องมีคนออกนะโอเค
Of course, sir.
อันนี้ให้มาวิ่งเร็วขึ้นนะ
Great haste.
โอเคทีนี้ก็ เหมือนจะไม่มีปัญหาแล้วนะ ไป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 ต่อไปให้หมดนะไปให้หมด เลือดเกชาก็เทเรียบร้อยแล้วเอาจะเอาแล้วโอ้ตีกับไอ้อ้วนแพ้โอ้ โอเค มองเท่งหมดแล้วนะ ไม่เหลือครับโอ้ จงเจริญเลยทีนี้ มีคนมาครับ อ้าวอ้าวเหรออ้าวจะเอาเหรอครับ โดนลุมสิครับมาก็โดนลุม โอเคทีนี้เราก็ มาแอบอยู่ในป่านะ อัพพลังกันนิดหน่อยนะ โอเค คนนี้ก็จับม้ามานะ ให้ไอ้อ้วนนี้แม่งเดินเช้าอ่ะ มันอยู่แค่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอาเจอบ้านคนอีกเอาฆ่าเจอฆ่าสิครับเจอต้องฆ่าครับ เจอมันก็ต้องฆ่าครับแม่ มีหมาป่ามาแจมด้วยเอาเอาเอา ไม่ มามาแล้วอู้ ตอนนี้ต้องยกทัพไปช่วย
Yes.
ไปพวกเรา ทัพทางบนนั้นต้องการให้เราช่วยไปช่วยกันดีกว่า
Yes.
แกก็ช่วยจับม้าหน่อยสิโอเค ส่วนแกก็แกไม่มีม้านะต้องเสียใจด้วยก็วิ่งตีนเปล่ากันไปเองแล้วกัน เฮ้ย วิ่งตีนเปล่ายังไวกว่าม้าเฮ้ย โอ้โหสุดยอดเหนือคนจริงๆโอ้โหเหนือคนมากวิ่งตีนเปล่าไวกว่าม้าแหมอย่างนี้ต้องฉลองอย่างนี้ต้อง ลุมเลยลุย ไปวู้ ฉลองวิ่งไวกว่าม้าไป เอาเอาจะเอาเหรอครับ อย่างนี้ต้องลุมสิครับลุม เอาม้าม้าลุมตีนม้าลุมตีนม้าตีนตีนลุมลุมลุมตีนลุมปืก จึกจึกครับ เอาเอาอือแหมแหมมันมันมันทีนี้มัน เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจัดการ เกชามาพอดีเลยแหม แหมเออเอาเข้าไปเออเนี่ย จิ้ม จึกหลับครับแหม ไอ้อ้วนไอ้อ้วนต้องวิ่งครับไอ้อ้วนต้องวิ่งเฮ้ยตัวนี้อ่อนไฟอ่อนไฟอ่อนกับไฟต้องถอย จึก แทงหลับครับแหม ไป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 อู้จับมาจับมา ไหนแล้ววะไปไหนวะมาละอยู่นี่เอง ตุ้งติงติงติงตุงตุงติงเอาเอาอือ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 โดนลุมอะไรไงอะ เราโจมตีด้วยความรวดเร็วและรุนแรงจริงๆนะครับผมนี่ พวกพวกวูฟนี่ คงได้รู้รสของคมดาบของ ของเผ่า เสือเพ่นอย่างเราแล้วล่ะ อสรพิษอย่างเรามันเมพขนาดนี้เชียวหรือเนี่ยกระบวนการยิงกบของเราก็ไร้เทียมทานคนดาบของเราก็วิ่งเร็วกว่าม้ามันช่างเป็นอะไรที่สุดยอดเหลือเกิน ยกเว้นไอ้อ้วนนี่แม่งเดินช้ากว่าเพื่อน
For you, my lord.
อย่าให้มันเหลืออย่าให้มันเหลือ อย่าให้มันเหลือ อย่าให้มันเหลือรอดแม้แต่ชาวบ้านคนเดียวก็อย่าให้มัน มาเดินแถวนี้ได้นะ โอเค ก่อนอื่นนะเดี๋ยวก่อนนะผมชาวบ้านมาเดินมาจากไหนมันเดินมาจากตรงนี้แน่นอนเดี๋ยวก่อน พวกเจ้า ทหารม้าทั้งสาม กับเกชาทั้งสอง
Yes, my servant.
เข้าป่ากันแล้วทำอะไรกันก็ตามสบายทุยไม่ใช่
Yes, master.
พวกเจ้าทั้งสองกับพวกเจ้าทั้งสามกับเกชาทั้งสองนะ ไปสำรวจดูว่ามีชาวบ้านเหลือรอดไหม
Yes.
ถ้ารอดถ้ารอดสักคนสองคนฆ่ามันให้หมดเลยนะ มันต้องอยู่ในแถวทุ่งนานี่นะ เมาบ้าเอ้ยเอ้า หลุดตลอด
I obey, my lord.
เราต้องสำรวจครับสำรวจทุกตารางนิ้ว ข้อเสียอยู่ตรงนี้เลยครับไม่ได้เลียว
Yes, my servant.
เวลาฆ่าใครแล้วมันจะเหลือรอดสักคนสองคนนี่เป็นเรื่องนั่นไงเต็มเลย
Retribution. Protect the clan.
ทีบไม่หมดหลับครับโอ้ตายสามคนรวด
I serve, master.
แม่ ไปเลยพวกไม่ต้องกลัว แม่ นี่ครับคนม้าของเผ่าเซอร์เพนไร้เทียมทานเหลือเกิน ข้าไม่เว้นข้าไม่เว้นข้าไม่เว้นนี่
Cut them down.
ไม่ต้องสนทำลายบ้านก่อน ไปไปไปนะ ส่วนพวกนี้ก็ กลับบ้าน กลับกันให้หมด
I serve.
กลับให้หมดเลย
Yes.
พวกนี้ก็ไปเสริมหน่อยไปเสริมหน่อย
Yes, my lord.
ไปเลยพวกไปแจมหน่อย
As you say.
วู้ แหม่เท่เท่ครับเท่ นี่ครับฝ่าน้ำฝ่าหญ้า ไปบนเขานะ เพื่อไปฆ่าพวกวูฟ ตอนนี้ นักดาบมีสามคนนะกับ เกชาสองคนตอนนี้นักดาบหกคน ครบแล้วพอเหมาะเลย ไป ไม่ต้องสนนะไม่ต้องสนชาวบ้านฆ่าทำลายหอคอยอย่างเดียว เกชาก็นั่งชิวๆไปนะ เอาถีบสักทีนึง เออกากเลือดกากเลือด อืมอืมอืมฆ่าครับฆ่าอ่าโอเค จืบเรียบร้อยครับไม่เหลือแล้วครับบ้านของพวกวูฟดูดูถ้าเราได้ดูแล้วนะคงไม่เหลือแล้วล่ะเพราะว่า ชาวบ้านออกมาเร็วขนาดนั้นคงจะหมดแล้วล่ะ เหลืออยู่ฐานเดียวไอ้อ้วนแม่งเดินช้ากว่าเพื่อนเลยคนคนอื่นเขากลับมาถึงบ้านกันหมดแล้วไอ้นี่แม่งเดินช้าอยู่ เย้ เรียบร้อย หมดแล้วมั้ง
Moving, master.
หมดยัง อ้าวยังไม่หมดอีกเหรอ อี
For you, my lord.
โอเคเดี๋ยวค่อยจับทัพเดี๋ยวค่อยจับทัพกันทีหลังนะ
Yes, Lord.
ให้เอา ไอ้นี่ไปให้หมดเลย ไปสำรวจพื้นที่นั้นส่วนตรงนี้ก็ไปสำรวจตรงนี้นะ
Ready.
ไอ้อ้วนมึงไม่ต้องไปไหนแล้วเดินช้าเป็นตัวถ่วง
Yes.
ขึ้นม้าก็ไม่ได้ตัวหนักเกิน <laughs> งั้นให้ bandit ไปด้วยนะให้ bandit ไปด้วยเพื่อความปลอดภัยนะ โอเคขึ้นม้ามีม้าให้สองตัว
Let's wreak some havoc.
ไปเลย แหมวิ่งวิ่งวิ่งสู้ฟัดกันจริงๆวิ่ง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 ไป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  ขึ้นเขากันตรงนี้มี ตรงนี้มีทุ่งนากับน้ำมันต้องมีคนอยู่นะ โอเค ไปกันต่อพวกไป
Let's go.
วู้ ดูซิว่าการเดินทางของเขาจะไปจบอยู่ตรงที่ไหน ถนนหนทางนี้ก็จะจบตรง ด้วยขบวนการยิงกบหรือไม่ไม่เกี่ยวกันเลย ไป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  โอ้ซ่องเขาเนี่ยอันตรายนะเนี่ยช่องเขาเนี่ยอันตรายนะเนี่ย มีก้อนหินด้วย เข็นลงมาตู้มมึงตาย โอเค เรามาถึงแล้วโอ้นั่นมีจริงๆด้วยโอ้ เอาลุย
Yes, master.
ลุยครับลุยโอ้ยมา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 ดิ้นครับมาดิ้นเอาหนีครับหนีหนีให้ทัน อยู่เฉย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  โอเคฮิว อุ้ยมาเกือบตาย อืออืออือแหม คิดมาซ่อนอยู่ตรงนี้โอ้ชาวบ้านเพียบ ไปช่วยดิทันไหมเนี่ย เอาวิ่งข้ามแมปอีกมันคงไม่บ่นหรอกนะว่าไอ้เหี้ยนี่อะไรกับกูนักหนาเนี่ยให้กูวิ่งอยู่ได้ เอาเอาเข้าไปเอา มาฆ่าชาวบ้านฆ่าชาวบ้านมาครับ เฮ้ยอะไรอะฐานอะไรเฮ้ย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 เห็นฐานอยู่ไวๆเดี๋ยว เห็นฐานอยู่ไวๆฆ่ามันทำลายมันให้หมดเลย ไอไอตัวไอไอตัว unit นี่คนรำคาญแม่งกูวิ่งไปวิ่งมาอยู่ได้ นั่นฆ่ามัน อืออืออือ ชาวบ้านอย่าเพิ่งสนสนบ้านก่อนทำลายบ้านก่อน โอเคขบวนการยิงกบเจ้าก็อยู่นี่แหละเข็นหินไปเลยดีกว่า เอาเอาเอื้อไม่เหลือไม่เหลือหลับไปแล้วครับ ทำลายบ้านทั้งหมด ตูมเรียบร้อย ไปดูสิ หวังว่ามันคงจะไม่เหลือนะขี้เกียจวิ่ง ไอ้พวกนี้ก็ไม่ต้องวิ่งละแค่นี้คงพออยู่นะ จื้อโอเค อื้อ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  เอาอย่าให้มันเหลืออย่าให้มันเหลือ ชาวบ้านออกมาแต่ตัวอย่าให้มันรอด ตุ่ม ไง สบายเลยไหม อือ เหลืออีกสองหลังครับ ชาวบ้านก็ออกมาเรื่อยๆมาต่อต้านนะแหม แต่คงได้แต่คงไม่นานครับคงไม่นานเดี๋ยวมันก็ตายหมดเดี๋ยวมันก็ตายเองอะ ฆ่ามันให้หมดอย่าให้เหลือ จืกโอ้ ตอนนี้ฐานทุกตัว skill เต็ม เย้ชนะแล้วโว้ยวู้ ชนะแล้วเย้ โอ้นั่นใครอ่ะ อ้าวเฮ้ยนกเฮ้ยนกทำไมนกเป็นงั้นนะ
Serpent Home.
Serpent Home เรามาถึงแล้ว ที่ที่ซ่อนที่ที่ลูกแก้วอยู่ในนั้นฮะ
The other clans have come.
อ้าวเฮ้ย
Good. Let them fight each other while we take what is ours.
โว้
But Lord, they are many, and we are few.
พวกมันมีเยอะเรามีน้อยนะครับท่าน
Perhaps we should withdraw.
เราต้องเราต้องถอย
Never question me again.
อย่ามาอย่ามาอย่ามาหือฉัน
Is that
เนี่ยมันอะไรอ่ะ
the key to victory?
กุญแจสู่ ชัยชนะ
I made some new friends while I was away.
ฉันฉันได้เพื่อนมาฉันได้เพื่อนใหม่ไปด้วยโอ้เคนจิมีปืนแม่ มันเลยทีนี้ โอเคแล้วก็เดินทางมาถึงตรงนี้แล้วครับตอนนี้เราก็มีปืนใช้สักทีนะ แหมนี่แล้วเคนจิก็มีปืนใช้ด้วยนี่คือเคนจินะแหมมีปืนด้วย โอเคเอาเป็นว่ารายการ ซี จี ขอจบเพียงเท่านี้นะตอนนี้ก็เดินทางมาไกลกันเหมือนกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ